สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ สนมเซียน ท่านจะกลัวเสียลูกไปทำไม ในเมื่อฝ่าบาทก็ทรงเมตตาท่านมาก ท่านควรนึกถึงฝ่าบาทด้วย อย่างไรมันก็เป็นลูกข้าศึกชั่ว แต่ว่าตราบใดที่ขุนเขายังคงเขียวขจี ย่อมมีฟืนให้ก่อไฟได้เสมอ ยังมีโอกาสรออยู่ ท่านลืมไปแล้วหรือว่าที่ผ่านมาท่านเจ็บปวดมากเพียงใด ข้าจำได้ ตกลง ข้าจะกินยานั่น ดีมาก ถ้าอย่างนั้นข้าจะป้อนเจ้าเอง ประโยคสุดท้ายเป็นของฮ่องเต้ ไปเซียงซิวต้องคอยวิเคราะห์ และเดาว่าใครเป็นคนพูดประโยคไหน เพราะเสี่ยวหัวเป็นคนถ่ายทอดให้ฟัง โชคดีที่เสี่ยวหัวพยายามใช้น้ำเสียงที่แตกต่างกันจึงทำให้แยกออกได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็มีความวุ่นวายโกลาหลตามมาเหมือนไม่มีวันจบสิ้น มีเสียงบ่นว่าเจ็บท้อง เสียงหมอ มีบางคนพูดว่าจะต้องฆ่าหมอทุกคนให้ได้ ท้ายที่สุดแล้วมีประโยคหนึ่งที่ดังชัดเจน เต็มไปด้วยความเครียดแค้นและสิ้นหวัง หลงเหิง นางอนุซิว ข้าไม่มีทางให้อภัยเจ้าทั้งสอง เจ็บ ลูกข้า ไปลงนรกซะเถอะ จะมาโทษพวกข้าทำไม ในเมื่อมีอยู่คนเดียวที่บังคับให้เจ้ากินยาจนตกเลือด เอาล่ะ คืนนี้คงไม่มีอะไรที่ต้องรู้อีกแล้ว แต่นางลองให้เสี่ยวหัวสอดแนมดูนิดหน่อยก่อนนอนจะดีกว่า ต่อมานางก็สรุปได้ว่า หลงเหิงจะต้องถูกจับอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีต้นตะบองเพชรแน่ การจะสืบว่าเขาอยู่ที่ไหน แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นางคงทำอะไรไม่ได้แล้ว ภพนี้มีต้นตะบองเพชรน้อยเกินไป ไม่นานหลังจากนั้นไปเซียงซิวก็หลับไป ทั้งนางและเสี่ยวหัวต่างก็อ่อนเพลียด้วยกันทั้งคู่ วันรุ่งขึ้น ไปเซียงซิวพยายามฟังเสียงจากทางหลินเซียงจืออีกครั้ง เพื่อจะได้ข้อมูลว่าหลงเหิงถูกจับไปขังไว้ที่ไหน แต่หลินเซียนจือยังคงอยู่ในระหว่างฟื้นตัว และจมปลักอยู่กับความโศกเศร้า นางไม่ได้คุยกับใครอื่นนอกจากสาวรับใช้ และหญิงที่น่าจะเป็นไปได้ว่าคือซูยุน ทว่านางก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย นอกจากที่บอกว่านางเกลียดหลงเหิงและไปเซียงซิวมากเพียงใด อย่างไรก็ตาม ไปเซียงซิวพอจะบอกได้ว่า ซูยุนเป็นผู้ปลุกปั่นให้หลินเซียนจือเกลียดหลงเหิง นางสุมไฟแห่งความชิงชัง จนกระทั่งหลินเซียนจือเกลียดเขาเข้ากระดูกดำ ผู้หญิงอะไรน่ากลัวชะมัด ซงเจียวเย่สืบความมาจากตระกูลหลินได้ว่า ก่อนหน้านี้หลินเซียนจือถูกใต้เท้าหลินส่งตัวไปสงบใจนั่งสมาธิที่อารามแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานนางก็กลับมาพร้อมกับหญิงที่มีผ้าคลุมหน้าไว้ หญิงผู้นี้น่าจะถูกช่วยมาจากแถวนั้น ตามร่างกายมีแต่บาดแผล หนำซ้ำใบหน้าก็ถูกทำให้เสียโฉม เช่นนั้นต้องเป็นซูยุนแน่ สวรรค์คงกำหนดให้สองคนนี้ต้องมาพบกัน ไปเซียงซิวรู้ดีว่าหนึ่งในสองคนนั่น อย่างไรก็ไม่มีทางให้อภัยหลงเหิง ในขณะที่อีกคนไม่มีทางให้อภัยตัวเอง ความจงเกียรติจงชัง ฝังแน่นลึกอยู่ในใจของหญิงทั้งสองจนแทบคลั่ง ทำให้ทั้งคู่ทำทุกวิถีทางเพื่อล่อลวงฮ่องเต้ที่มีอำนาจเหนือทุกคนในแว่นแคว้น จากนั้นพวกเขาก็ร่วมมือกันวางแผนเพื่อกำจัดหลงเหิง ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฮ่องเต้จะรับฟังหญิงสองคนนี้ ฝ่าบาทหลงรักหลินเซียนจือจริงๆหรือ หากเป็นรักแท้ ทำไมถึงบังคับให้นางกินยาจนตกเลือดล่ะ หรือฮ่องเต้เป็นพวกชอบใช้กำลังข่มเหงเพื่อแสดงความรักหรือ ไปเซียงซิวรู้สึกสลดใจ นางมักจะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งในการเลือกนิยายที่จะอ่าน นางยอมให้ตัวเองฝันร่วงจนหมดปาก ขณะอ่านนิยายที่มีเนื้อเรื่องหวานจนเลี่ยน มากกว่าอ่านเรื่องเศร้า และเรื่องที่ใช้ความรุนแรงข่มเหง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ทำร้ายจิตใจและร่างกาย ตอนนี้เรื่องประเภทที่นางเกลียดที่สุดกำลังเกิดขึ้นในวังหลวง นางได้แต่สมเพชหลินเซียนจือ แม้ว่าความทุกข์ทรมานใจทั้งหมดจะเกิดจากตัวคุณหนูหลินเองทั้งสิ้น แทนที่อีกฝ่ายจะได้เสวยสุขในฐานะสนมของฮ่องเต้ กลับพาตัวเองมาจมปลักอยู่กับเรื่องโกหกปั้นน้ำเป็นตัว ช่วงหลังๆมานี้ เมืองหลวงดูคึกคักมีชีวิตชีวา หมอชื่อดังจากทั่วทุกสารทิศเดินทางเข้าเมืองหลวง แล้วยังมีอีกหลายคนที่กำลังตามมาสมทบ แม้กระทั่งหมอจากต่างแคว้นก็ได้รับเชิญมาด้วย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่แปลกมาก ใครกันในวังหลวงที่ไม่สบาย จนต้องเชิญหมอชื่อดังมามากมายกัน ดูเหมือนจะไม่ใช่โรคร้ายแรง เพราะบรรดาท่านหมอที่มาล้วนถนัดการรักษาอาการภายนอก หนึ่งในคนฝ่ายหลงเหิงตั้งข้อสังเกต งั้นหรือ ซ่งเจียวเย่นิ้วหน้าด้วยความสงสัย ถึงเขาจะรู้ว่าวังหลวงกำลังมองหาท่านหมอที่มีความสามารถล้ำเลิศ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าแปลกที่เชิญหมอจากต่างแคว้นโดยเฉพาะแคว้นศัตรูมาด้วย พวกท่านรู้จักหมอชื่อดังเหล่านี้บ้างไหม หรือมีใครสามารถให้ท่านหมอสักคนเอาสิ่งนี้ไปติดตัวเข้าไปในวังหลวงด้วยได้ ไปเซียงซิวหยิบถุงหอมออกมา ฝีมือการเย็บไม่ค่อยประณีตงดงามสักเท่าไหร่ ซ่งเจียวเย่ขมวดคิ้วถามอย่างข้องใจ ของสิ่งนี้ใช้ทำอะไรหรือ ของสิ่งนี้มีประโยชน์มากเจ้าค่ะ ท่านจำที่ข้าเคยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวังได้ไหม ของสิ่งนี้ล่ะเจ้าค่ะที่ทำให้พวกเรารู้ความเคลื่อนไหวด้านใน อย่างนั้นหรือ ฟังดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้ แต่เมื่อซ่งเจียวเย่เห็นไปเซียงซิวพูดด้วยความมั่นใจก็รู้ว่านางไม่ได้โกหก ช่างเถอะลองดูสักตั้ง ถึงจะฟังแล้วลึกลับพิสดารไปสักหน่อย แต่เขาก็เต็มใจเชื่อคำพูดของนางอยู่ดี ข้าฝากไปได้แต่เราก็ต้องมีเงินให้เขาด้วย ชาวยุทธคนหนึ่งในกลุ่มเสนอขึ้นมา ไปเซียงซิวหยิบตั๋วแลกเงินออกมามอบให้ทันที สองร้อยตำลึง เงินพอไหม นางพกเงินติดตัวไว้ตลอด เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินต้องใช้เมื่อใด ซ่งเจียวเย่หยูขวงและคนอื่นๆ มองตั๋วแลกเงินในมือนางตาค้าง เจ้านำเงินทั้งหมดออกมาจากจวนลี่อ๋องด้วยหรือ ไม่เจ้าค่ะ นี่เป็นแค่เงินที่ท่านอ๋องให้ข้าไว้ติดกระเป๋า ซ่งเจียวเย่กระแอมเบาๆ แค่เงินติดกระเป๋าเงินหรือ สหายของเขาดูท่าจะโปรดอนุผู้นี้มากจริงๆ ถึงให้เงินไว้มากขนาดนี้ ขณะเดียวกันอยู่ขวงก็คิดว่า นางมีเงินติดตัวมาก แสดงว่านางชอบเงินงั้นหรือ ถ้างั้นข้าก็ควรให้นางบ้างดีไหมนะ นี่สินะ คือสาเหตุที่ทำให้ผู้คนพากันพูดว่า การแสดงความรักต่อหน้าสาธารณชนนั้น ควรจำกัดขอบเขตให้เหมาะสมทั้งเวลา สถานที่ และผู้ที่เห็นเหตุการณ์ เพราะคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคของนาง ก็ทำให้ชายทั้งสองถึงกับนิ่งงัน ดูเหมือนว่าหัวใจของชายหนุ่มนั้นก็แตกสลายได้ง่าย พอๆกับหัวใจของหญิงสาว นางควรต้องจดจำเรื่องนี้เอาไว้ เผื่อภายภาคหน้า ไปเซียงซิวเห็นปฏิกิริยาของทุกคน ก็พูดต่อเพียงว่า บางทีเราอาจจะได้ข้อมูลอะไร จากหมอมีชื่อพวกนั้นบ้าง ข้าขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ นางเข้าไปในห้อง เพื่อหาเสี่ยวหัว และถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในวังหลวง แต่บุคคลเป้าหมายยังคงไม่พูดอะไรเกี่ยวกับหลงเหิง พวกเขาขังหลงเหิงไว้ที่ไหนนะ ผู้คนในวังหลวงก็ยังไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายฮูหยินผู้เฒ่าและเซียวหลิน ตามจริงแล้วพวกเขาปฏิบัติต่อคนทั้งคู่อย่างสุภาพ และไม่ได้แสดงตัวเป็นปรปักษ์กับจวนลี่อ๋องด้วย สิ่งนี้เองที่ทำให้นางรู้ได้ว่าหลงเหิงยังมีชีวิตอยู่ เพราะหากเขาตายฮ่องเต้คงจัดการกับทั้งคู่ไปแล้ว การจะฆ่าหลงเหิงไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างแรกเขาเป็นขุนนางผู้ภักดี และที่สำคัญที่สุด เขาเป็นแม่ทัพที่ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นในสนามรบ จึงมีผู้คนกล่าวขวัญถึงมากที่สุด ตั้งแต่ไปเซียงซิวเดินทางเข้าเมืองมา นางก็ได้ยินเสียงชื่นชมลี่อ๋องไม่ขาดสาย ทุกบทสนทนาไม่มีครั้งไหนที่เป็นคำสาปแช่ง เขาชนะศึกปกป้องบ้านเมืองมาหลายครั้งหลายครา เขาขับไล่ผู้รุกรานออกไปจากหัวเมืองที่ถูกยึดครอง ทั้งหมดนี้เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนยกย่องสรรเสริญ ความสำเร็จของเขากลายเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ราษฎร ที่จริงแล้ว สิ่งนี้ก็เหมือนกับการแข่งขันโอลิมปิก หรือการแข่งขันระดับโลกทั่วไป ไม่ว่าภายนอกของคนผู้นั้นจะแย่แค่ไหน ข่าวลือร้ายกาจจะมีมากเพียงใด แต่ความรู้สึกของผู้คนก็พร้อมจะเปลี่ยนไปในทันทีที่เขาคว้าชัยชนะมาให้ประเทศชาติได้ ยามนี้หากจู่ๆฮ่องเต้ก็ประกาศว่าเกิดเรื่องร้ายขึ้นแล้วก็ใส่ความว่าเป็นฝีมือของหลงเหิง ก็คงไม่มีใครเชื่อ แต่หากฮ่องเต้จะจัดการหลังจากเวลาผ่านไปสักหน่อย ถ้าเช่นนั้นก็จะง่ายขึ้นมาก ทุกคนรู้เรื่องนี้ดี ทว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็คือพวกเขายังตามหาหลงเหิงไม่พบ ไปเซียงซิวเองก็คอยฟังข่าวจากเสี่ยวหัวอย่างอดทน กระทั่งวันต่อมามันก็ได้ยินเรื่องที่น่าสนใจเสียที นั่นคือฮ่องเต้ได้เชิญหมอชื่อดังมาช่วยรักษาแผลที่ใบหน้าของหญิงผู้หนึ่ง เสี่ยวหัวรีบบอกนางถึงสถานการณ์ภายในวัง แต่ดูเหมือนท่านหมอจะไม่กล้าพูดสิ่งที่คิดออกมาดังๆ พวกนางจึงได้ยินไม่ถนัดนัก แต่ป๋ายเซียงซิวก็พอจะมองเหตุการณ์ออกบ้าง เมื่อได้ยินฮ่องเต้ถามท่านหมอว่า เจ้ามาดูบาดแผลที่ใบหน้าหญิงผู้นี้ มีหนทางที่จะรักษาหรือไม่ และพอไปเซียงซิวบอกว่าคนที่พูดอยู่นี้คือฮ่องเต้ เสี่ยวหัวจึงเรียกอีกฝ่ายว่าฮ่องเต้ด้วย เมื่อมีเหตุการณ์ที่ต้องอ้างถึง ท่านหมอตอบรับและเดินเข้ามาใกล้ ฮ่องเต้พูดอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง ไม่ต้องกังวล ข้ารักษาแผลเจ้าได้แน่ ขอบพระทัยเพคะ ข้าดีใจเหลือเกินที่ฝ่าบาทเรียกตัวหมอผิวหนังเหล่านี้มาดูแผลให้ เสี่ยวหัวบอกว่านี่เป็นเสียงของผู้หญิง หลังจากวิเคราะห์จากคำพูด ไปเซียงซิวคิดว่าคนเดียวที่จะกล้าใช้คำแทนตัวเองว่าข้าต่อหน้าฮ่องเต้คงมีเพียงแค่ซูยุน และนางยังใช้คำนี้เฉพาะว่าหมอผิวหนัง เมื่อกล่าวถึงท่านหมอ แต่ใครกันที่เป็นคนเอ่ยปากเรื่องขอท่านหมอมารักษาใบหน้าให้นาง หลินเซียนจืองั้นหรือ ไม่น่าจะใช่ หรือว่าเป็นฮ่องเต้ แต่ทำไมฮ่องเต้ถึงจัดการเรื่องนี้เองเล่า แถมยังเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากสำหรับฮ่องเต้ที่จะพูดจาแบบนี้กับบ่าวรับใช้ ท่านหมอคนล่าสุดกล่าวว่าบาดแผลที่ใบหน้านางนั้นค่อนข้างลึกมาก คงยากสักหน่อยหากจะให้ใบหน้ากลับมาเป็นอย่างเดิม เขาพูดราวกับว่าแผลเป็นนี้จะติดอยู่บนใบหน้านางไปชั่วชีวิต ฮ่องเต้โกรธมากเมื่อได้ยินเช่นนี้ ออกไป เอาหมอเถื่อนนี่ออกไป แล้วท่านหมอก็ถูกโยนออกไปทันทีทำให้ไปเซียงซิวไม่สามารถได้ยินอะไรอีก จากเหตุการณ์นี้ทำให้นางคิดว่า บางทีฮ่องเต้อาจจะไม่ได้นอนกับหลินเซียนจือเท่านั้น แต่นอนกับซูยุนด้วย ทุกคนต่างพูดว่าความงามเป็นกับดักล่อลวงชาย แต่ดูเหมือนมีเพียงหญิงข้ามภพผู้นี้เท่านั้น ที่สามารถล่อลวงผู้ชายได้ โดยไม่ต้องใช้รูปลักษณ์เป็นตัวช่วย ขณะที่ไปเซียงซิวกำลังจะถอดใจที่ยังไม่ได้ข่าวของหลงเหิง ซงเจียวเย่ก็เดินเข้ามาด้วยสีหน้าประหลาด จากนั้นก็เรียกทุกคนมาจนครบก่อนจะพูดขึ้น เมื่อคืนมีชายชุดดำมาพบข้า แล้วบอกข้อมูลเกี่ยวกับหลงเหิง ความสามารถด้านวรยุทธ์ของเขานั้นเหนือกว่าข้ามาก เมื่อเขาบอกในสิ่งที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว เขาก็จากไปโดยไม่พูดไม่จา ข้าไม่สามารถรั้งตัวไว้ถามอะไรเพิ่มเติมได้ เขาบอกว่าอย่างไรหรือ การที่ซ่งเจียวเย่เรียกทุกคนมาพร้อมหน้ากัน แสดงว่าสิ่งที่รับรู้มาย่อมมีค่าคู่ควรมากพอ เขาบอกว่าหลงเหิงถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินของศาลหลวง เป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งให้รกร้างมาหลายปีแล้ว อะไรนะ ไปเซียงซิวรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินข่าวนี้ นางเดินวนเวียนไปมาพลางใคร่ครวญอย่างรอบคอบ ก่อนถามขึ้น คุณชายซ่ง ท่านว่าข่าวนี้จะเป็นกับดักหรือเปล่าเจ้าคะ ซ่งเจียวเย่ถอนใจ ดีที่นางยังคลองสติได้ดีอยู่ ไม่เช่นนั้นคงยากที่เขาจะโน้มน้าวนางให้รับรู้ถึงอันตรายที่มีได้ มีความเป็นไปได้ ทักษะทางเชิงยุทธของเขาอยู่ระดับเหนือชั้นจนข้ายังไล่ตามไม่ทัน การที่คนมีความสามารถขนาดนี้มาส่งข่าว มันเป็นเรื่องน่าสงสัย แต่ข่าวนี้ก็เป็นข่าวแรกที่พวกเราได้รับ จึงไม่อาจปล่อยผ่านไปได้ แต่ถึงอย่างไรหากจะทำอะไรต่อก็ควรจะยืนยันเรื่องนี้เสียก่อน ไปเซียงซิวคุ้นคิดอย่างหนักหน่วง หากเรื่องนี้เป็นกับดัก ก็น่าจะพุ่งเป้ามาที่กลุ่มคนที่สนับสนุนหลงเหิงและซ่งเจียวเย่ โดยเฉพาะซ่งเจียวเย่ หากเขาทำอะไรขึ้นมาจริงๆ ก็อาจจะติดร่างแหไปด้วย เมื่อเวลานั้นมาถึงตระกูลซ่งทั้งหมดก็จบกัน ตอนนั้นเองหยูขวงก็พูดขึ้นมา หากข้าไปล่ะ ไม่ หากนี่เป็นกับดัก พวกท่านทุกคนจะตกอยู่ในอันตราย พวกเขาคงไม่ส่งคนมาหาคุณชายซ่ง หากไม่ได้เตรียมการรับมือไว้พร้อมแล้ว หลังจากไปเซียงซิวเตือนสติไม่ให้กระทำการบุ่มบาม ทุกคนก็เงียบไป ผ่านไปครู่หนึ่งก็มีคนพูดขึ้น ให้ข้าลองไปดู หากเป็นกับดักก็จะมีคนตายแค่คนเดียว จะไม่มีใครต้องตาย ไปเซียงซิวลุกพรวดขึ้นยืน หากเพียงแค่มีต้นกับดักมารดำอยู่ที่นี่ ข้าก็สามารถเข้าไปข้างในได้ โดยที่ไม่มีใครเห็น เจ้าหมายถึงดอกไม้สีดำที่เจ้ารักนักรักหนานะหรือ หยูขวงถาม ใช่ น่าเสียดายที่ข้าทิ้งมันไว้ที่เมืองหนิง ข้าสั่งให้ศิษย์น้องไปเอามาแล้ว เขาน่าจะมาถึงในไม่ช้า จริงหรือหยูขวง ทำไมข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเจ้าจะน่ารักเพียงนี้ ไปเซียงซิวดีใจจนแทบจะกระโดดตัวลอย อดเยินยอเขาไม่ได้ หยูขวงได้ยินก็เหงื่อตก ในใจยังสงสัย นี่ใช่คำชมหรือไม่นะ แต่อย่างไรเขาก็รู้สึกพอใจ ถึงจะรู้ว่านางมีใจรักคนอื่นอยู่ก็ตาม จากนั้นไปเซียงซิวก็บอกเล่าถึงความสามารถของเจ้าต้นนี้ ซ่งเจียวเย่ตกตะลึงเมื่อได้รู้ เขาไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าต้นไม้ต้นหนึ่งจะมีเวทมนต์อยู่ในตัวเพียงนี้ ไปเซียงซิวอธิบายต่อ ตราบใดที่ข้ารดน้ำต้นไม้ด้วยเลือด ข้าก็สามารถจะเข้าออกที่นั่น โดยที่ไม่มีใครหยุดข้าได้ แต่ถ้าเป็นไปตามที่เจ้าพูด มันจะเกิดผลก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายเข้าใกล้ตัวเจ้า หากมันเป็นกับดักขึ้นมา ซ่งเจียวเย่น่าเครียด ถึงอย่างไรเขาก็ยังมองว่าอันตรายอยู่ดี ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง หยูขวงแทรกขึ้นมาทันที จากนั้นคนทั้งหมดก็ปรึกษากันเกี่ยวกับรายละเอียดของแผนการ จนได้ข้อสรุปเรียบร้อย อย่างเดียวที่เหลือก็คือรอต้นกับดักมารดำ ดังนั้นพอศิษย์น้องของหยูขวงมาถึง พร้อมกระถางต้นกับดักมารดำ เขาก็กลายเป็นจุดรวมความสนใจทันที เล่ากับว่าเขากำลังถือสมบัติสำคัญล้ำค่าอย่างมหาศาลแทนที่จะเป็นเพียงกระถางต้นไม้กระถางหนึ่ง ไปเซียงซิวรับกระถางจากมือเขาแล้ววางลงบนโต๊ะ นางทึ่งกับความอัศจรรย์ของต้นกับดักมารดำมาก ถึงจะเดินทางรอนแรมมาไกลแต่มันก็ไม่ได้เหี่ยวเฉาลงเลยแม้แต่น้อย เล่ากับมีมนต์ขลังสถิตอยู่กับต้นไม้ตั้งแต่นางให้เลือดตนเองเป็นอาหารหญิงสาวยื่นมือไปทางซ่งเจียวเย่แล้วบอกเขาว่าข้าทำเองค่อนข้างยากท่านช่วยหน่อยเถิดเจ้าค่ะ ทำไมไม่ให้เลือดข้าแทนเล่าซ่งเจียวเย่เสนออย่าเลยเจ้าค่ะต้นไม้เนี้ยรับเลือดของข้าไปแล้วอีกทั้งเคยทำตามคำอธิษฐานของข้าไปครั้งหนึ่งข้าจะอุ่นใจกว่าหากได้ทำเอง ตามใจเจ้าซ่งเจียวเย่ไม่คิดเลยว่าจะมีวันที่เขาต้องทำร้ายนางชายหนุ่มใช้มีดกรีดลงฝ่ามือไปเซียงซิวเลือดเริ่มหยดจากฝ่ามือแล้วก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเมื่อหยดเลือดที่หล่นลงบนต้นไม้กลับถูกมันดูดเข้าไปในทันที แปลกจังปกติเลือดจะซึมลงไปในดินแล้วต้นไม้ค่อยดูดซึมเข้าไป ไม่ใช่ว่ามันจะกระหายมากหรอกนะ เจ้าจะเป็นอันตรายไหมไม่เจ้าค่ะไปเซียงซิวมีความไว้เนื้อเชื่อใจในต้นไม้อย่างฝังรากลึก นางปล่อยให้เลือดหยดลงไปคู่หนึ่งจนคิดว่าพอแล้วก็จึงชักมือกลับซ่งเจียวเย่รีบทำแผลให้นางก่อนจะถามเจ้าต้องทำแบบนี้อีกนานแค่ไหนน่าจะสองวันเจ้าค่ะระหว่างนี้พวกเราลองให้คนไปสำรวจสถานที่ดูก่อนก็ได้ได้ให้ข้าจัดการเองถึงอย่างไรข้าก็เป็นเป้าหมายของพวกมันอยู่แล้ว ถึงซ่งเจียวเย่จะเป็นสหายของหลงเหิงและไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือยามที่หลงเหิงต้องการ แต่ก็ต้องยอมรับว่าความกระตือรือร้นส่วนหนึ่งมาจากหญิงที่อยู่ข้างกายเขาตอนนี้แต่อย่างไรเขาก็อดเศร้าใจเล็กๆไม่ได้ที่หลังจากช่วยหลงเหิงออกมาได้แล้วเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอนางอีกซ่งเจียวเย่ใช้ช่วงเวลาสองวันที่เหลือสืบหาทุกอย่างที่ต้องการขณะที่ไปเซียงซิวยังคงรดน้ำต้นไม้กับดักมารดำต่อไปด้วยเลือดของนาง เอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะนางเอกของเราจะใช้ต้นกับดักมารดำเนี่ยไปเจอกับพระเอกนะคะท่านหลงเหิงของพวกเราได้อย่างไรแล้วก็ท่านหลงเหิงเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ